รัตนา รัตนา
ว่าไงพี่โนดมาทำอะไร
ชวนเองไปเที่ยวเนี่ย หมวกเวนเอ้ย
ก่อนรถมึงโคตรดำเลยมึงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนไหมชวนกูไปเที่ยวอ่ะ
ดำตรงไหนอะ
โคตรดำ
จริงอะน่ะ
เออ
เออไหนลองดิ
เห็นไหมมันดำอ่ะเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ดำจริงวะ โอ้ไม่ไหวละไม่ได้ละ ถ่ายที่ไหนอะ
นิธิภัทร์ฮอนด้า เขาจัดโปรเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง15 นาที99 บาท
จริงปะน่ะ
เออมึงไปเลย
สวัสดีค่ะลูกค้ามาทำอะไรคะ
ควันรถมันดำอ่ะพี่ทำไงเดียวพี่มีตังค์100 เดียวอ่ะ
ตอนนี้มีโปรเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง15 นาที99 บาทค่ะลูกค้าเปลี่ยนไหมคะ
15 นาทีเหรอแน่ใจนะ
ใช่ค่ะถ้าเกิน15 นาทีจะเปลี่ยนให้ฟรีเลยค่ะ
อ๋อเออลองเปลี่ยนก็ได้แต่เร็วๆหน่อยนะพี่รีบ
ได้ค่ะ ลูกค้าคะรถลูกค้าเสร็จแล้วค่ะ
จริงไหมเนี่ย โอ้ยแม่15 นาทีเลยถ่ายจริงไหมเนี่ย
ถ่ายจริงค่ะ
โอ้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 แล้วไงต่อจ่ายตังค์ที่ไหนอะ
เดี๋ยวเชิญลูกค้าชำระเงินด้านนู้นเลยค่ะ
เออไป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 รีบรีบรีบ
355 บาทค่ะ
โหแพงจังอะไหนบอก99ไง อืม อ๋ออ๋ออ๋อ โอเค อืม